สวัสดีครับ พบกับผู้จัดการอุ๊ดอีกแล้วนะครับ ที่ Ford อาร์ เอ็ม เอ สาขาพระราม ห้า นะครับ วันนี้จะมาแนะนำรถ EVEREST Sport ฮะรุ่นสปอร์ตนะครับ คันนี้บอกได้เลยว่าแต่งเต็มจัดเต็มทั้งชุดแต่งวิกเตอร์แล้วก็ที่เห็นคันนี้นะครับ สีแบบนี้จะไม่มีในรุ่นสปอร์ตธรรมดานะครับ ก็คือ ลูกค้าต้องการ request ว่า ต้องการเทาแลมโบ คันนี้ บอกเลยว่า wrap ทั้งคัน แถมทั้งคันครับ บอกง่ายๆเลยไม่ว่าจะเป็น wrap สติกเกอร์ด้านหน้าพร้อมกับตัวไฟ แอล อี ดี นะฮะมาพร้อมกับชุดแต่งเลยกระจังหน้าที่สวยงามๆแบบนี้นะครับ ด้านข้างทั้งคันนะฮะก็คือสีเดิมเนี่ยของเขาจะเป็นสีเทาอยู่แล้ว แล้วก็ลูกค้าอยากได้เป็นสีเทาแลมโบก็จัดให้นะครับ ส่วนคิ้วล้อลูกค้าต้องการเป็นสีดำดำเงา เราก็จัดการเปลี่ยนแปลงให้นะครับ ทั้งหมดนะฮะก็คือ EVEREST Sport รุ่นนี้ราคาอยู่ที่ ห้าแสนแปดหมื่นเอ้ยหนึ่งล้านห้าแสนแปดหมื่นบาทนะครับ เป็นชุด เขาเรียกว่าเป็นชุดตัว EVEREST Sport ตัวเพิ่มแพ็กเกจมันจะมีดูในส่วนของตัวกล้องรอบคัน เพิ่มขึ้นมาเพราะ EVEREST Sport ปกติเนี่ยจะไม่มีในส่วนของตัวกล้องรอบคันนะครับ ด้านในก็เช่นกันครับ ก็คือเบาะคู่หน้าจะเป็นในส่วนของตัวเบาะไฟฟ้าทั้งคู่หน้าแล้วก็จอที่อัพขึ้นมาจากเดิมเนี่ยเป็นจอ สิบ นิ้วจะกลายเป็น สิบสอง นิ้วทันที ในตัวที่ว่าเราเพิ่มแพ็กเกจขึ้นมาประมาณ ห้าหมื่นกว่าบาทประมาณนี้นะฮะส่วนอย่างอื่นนะครับไม่ว่าจะเป็นตัว scuff plate เราจัดให้หมดเลยนะครับ ล้อดำรุ่นนี้จะมาในส่วนของรุ่นสปอร์ตอยู่แล้วนะครับ ฝาท้ายด้านหลังนะครับ เป็นในส่วนของตัว ฝาท้ายไฟฟ้าอยู่แล้วนะฮะชุดแต่งก็คือด้านหลังจะเป็นตัวท่อคู่ที่ลูกค้าต้องการเลยนะครับ ฝากถึงลูกค้าทุกท่านนะครับ อยาก test drive รุ่น EVEREST Sport หรือว่าจะเป็นรุ่นอื่นนะครับ มาติดต่อผู้การผู้จัดการสุนทรได้นะครับ ที่ Ford อาร์ เอ็ม เอ สาขาพระรามห้านะครับ ที่เบอร์โทร ศูนย์ เก้า เจ็ด ห้า สี่ ห้า เก้า แปด แปด เก้า นะครับ ไม่ว่าจะเป็นมา test drive หรือมาทดลองขับนะฮะเรามีของสมนาคุณนะครับ ของแถมจุใจครับ มาติดต่อหาผู้จัดการสุนทรได้ที่ Ford อาร์ เอ็ม เอ สาขาพระรามห้าได้เลยนะครับ ขอบคุณครับ ฝากไว้เท่านี้ครับ สวัสดีครับ